เดี๋ยววันนี้เรามาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จริงๆเราตั้งใจจะไปอีกจังหวัดหนึ่งแต่ว่าเราผ่านมา
อืม
แล้วก็มีทีมงานบอกว่าเขามีร้านอาหารที่เป็นเมนูเกี่ยวกับผักหวาน
อืม
แล้วปลูกผักหวานด้วยนี่ครับเถ้าแก่เจ้าของร้าน
ผมโยนะครับเจ้าของสวนคุณโยนครสวรรค์นะครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวประทานโทษฮะอันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกเลาครับ
ที่บอกว่าผมสีดอกเลา
เดี๋ยว
อันนี้แหละคือดอกเลาครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไปเด็ดมาจากไหนฮะ
เมืองเลยครับ
เอ้าเหรอแล้วมัน
ใช่ใช่
เป็นไม่ใช่ของทำเทียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับของจริงทั้งหมด
แล้วมันจะอยู่ได้นานไหมอย่างเงี้ย
6 เดือนครับ
อื
เหรอ
ใช่ครับ
ม
สมัยก่อนเนี่ย
อันนี้ก็คือก้านแบบของจริงทุกอย่าง
อืม
สมัยก่อนลิเกไงเวลาเขาเล่นลิเกเนี่ยเขาจะไปติดตรงนี้
อ่า
เตรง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 เอาได้นะเนี่ย
ค่ะ
เขาดอกเราเอามาเสียบเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
เสียบเฉยๆครับ
โอ
นี่ถ้าคุณไม่ย้อมนะก็จะสีนี้เลยนะคะ <laughs>
้ ครับ เฮ้ยผมไม่ได้ยอม
โอ้ไม่ได้ย้อมเหรอคะ
อันนี้ธรรมชาติ
คิ้วก็ดำมากเลยนะคะ
ทำไมพูดขายหน้าแล้วจับโยนลง
<laughs> ไปดีกว่าไปหากินผักหวาน
ครับลูกค้าเชิญ
เนี่ยจะบอก
กัน
ด้านในเลย
แฟนๆรายการสักนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วก็เห็นบอกว่ามาทำที่นี่เมื่อตอนโควิดเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ
อืม
ตอนนั้นทำงานบริษัทอยู่ครับเป็นบริษัทเอกชน
แต่ว่านี่ที่เป็นที่ดินของเราเอง
ใช่ครับมีทั้งที่เป็นของเราเองแล้วก็มาซื้อเพิ่มครับ
ครับ คือมาทำช่วงโควิดก็ประมาณ
ได้ข่าวว่ามันแล้งมากไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยแล้งไหม
3-4 ปีเองนะ
แล้งครับที่มันแล้งก็คือเราถึงเลือกที่จะปลูกผักหวานเพราะว่าผักหวานมันไม่ต้องใช้น้ำเยอะครับ
เออ อืม
อ๋อเพราะว่าอะไรผมมานครสวรรค์มันมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังด้วย
อืม
ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังกับอ้อย
เขาทำเนี่ยเมื่อตอนโควิดก็ประมาณรวมแล้ว4 ปีเนาะ
ประมาณนั้นแต่ว่าร้านอาหารเปิดมาได้ประมาณ2 ปีครับ
ร้านอาหารเปิดได้2 ปีเขาทำเป็นอันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น modern ครับ
สิ่งปลูกสร้าง เป็น modern แล้วนะ
ใช่ครับ
ดูสิครับเขาทำสวยนะใครเป็นคนออกแบบให้ครับ
อันนี้จะเป็นผมกับภรรยาครับอันนี้ภรรยาทำ
อ๋อแบบทำดูดีเลยนะแล้วก็มามีศาสตร์ตรงนี้ก็ขุดเมื่อตอนโควิดหรือเปล่า
เมื่อไม่ครับประมาณ7 ถึง 8 ปีที่แล้วใช่เพราะว่ามีแนวความคิดว่าเราจะมาทำร้านอาหารครับ
7-8ปี ครับ
อืม
คราวนี้ล่ะเราเจอปัญหาว่าเวลาเราไปร้านอาหารส่วนใหญ่ที่แบบเขาคิดจะสร้างคือเขาสร้างกันเลยเพ
ครับครับ
อืม
ราะนั้นเขาก็จะซื้อต้นไม้ที่เป็นไม้ขุดล้อม
อืม
พอไม้ขุดล้อมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะปล่อยให้ต้นไม้มันใหญ่ขนาดนี้ได้
ไม่แข็งแรงแสดงว่าไม้ปลูกอันเนี้ย
ใช่ครับเอาจากเมล็ดปลูก
เดี๋ยวพาดูต้นผักหวานหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
เห็นแล้วค่ะผักหวาน
ไปคุณโยพา เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละเขาบอกว่าเขาปลูกผักหวานไว้ที่ร้านของแท้นะเนี่ยท่านผู้ชม
ไม่ได้รับมาจากตลาดนะคะ
เฮ้ย แล้วก็ปลูกผักหวานได้แบบน่าดูมากเลยอ่ะ
ใช่เยอะมาก
โอ้ยดูสิ
ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ
มันมีคือผักหวานเนี่ยมันหาคนปลูกได้ไม่
ยาก
ยากนะ
ใช่ครับ
แล้วก็
คุณโยเดี๋ยวแป๊บนึงคุณโยขออนุญาต ติดไมค์หน่อย
Be careful ครับ Be careful ครับ
กลัวไมค์ไม่แน่น
ฮะ
ได้
ถึงแน่น
โอ้ยแล้ว
ครับ
ระยะปลูกมันถี่ไปไหมคุณโย
ไม่ฮะ2 คูณ 1 เมตรเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ต้นเขาแบบสูงมากอะครับเราจะเอาแค่อย่างเงี้ยครับเนี่ยมือเอื้อมถึงแค่นี้ครับ
โอ
อ๋อแล้วทำไงคุมคุมความสูงเหรอ
้
ใช่เหตุผลเป็นเพราะว่าที่เราต้องคุมความสูงเพราะว่าเวลาเราเก็บอะครับเก็บยอดอย่างเงี้ยครับเราจะต้องเก็บแบบว่าให้มันแล้วเสร็จตั้งแต่แบบ7:30จนถึงบ่าย
เออ
2อะไรเงี้ยครับผม
คือต้องเก็บช่วงเช้า
ใช่
มันสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีไหมฮะ
เก็บจริงๆอะมันเก็บได้ทั้งปีเลยครับผมเพราะว่าเราต้องแบบวนเก็บในแต่ละโซนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นที่ของผมคือเราทำเชิงพาณิชย์เราก็จะเก็บประมาณ6เดือนครับ6
อืม เออ
ถึง 8
โอ้
แล้ว
เดือน
6 ถึง 8 เดือน
ให้เขาพัก
ใช่ครับแล้วก็ให้เขาพักต้น
ช่วงเวลาไหนคือช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหน
ปกติเราจะเก็บตั้งแต่สิงหาใช่จริงๆก็คือเราไม่ได้มีเฉพาะของเราเองของเราเองนะที่มี10ไร่
อ่า โอ้มีเครือข่าย
แล้วก็ของลูกไร่อีก300ไร่ใช่เยอะมากครับ
นะโอ้ แสดงว่าคุณโยเรียนเกษตรมาเหรอทำไมมาทำ
ไม่ฮะผมจบเป็นเขาเรียกว่า scientist ครับด้าน chemist ด้านเคมีครับ
แล้วทำไมถึงมา ติดอกติดใจผักหวานป่า
เพราะว่าเวลาเราทำเพราะว่าเราคิดแล้วว่าเราเวลาเราทำงานที่เป็นเอกชนเนี้ยเราจะต้องกลับบ้านแน่นอนเพื่อแบบ
อืม
อืม
มาทำเป็นเจ้าของธุรกิจ
เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆมาเดินมา
อะไรเงี้ยครับ
ในวัยหนึ่งเนาะ
เรื่อย
เป็นเกษตรแบบเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยครับคราวนี้พอเราทำปุ๊บเราก็วิธีการที่เราทำเกษตรก็คือเราทำ
ๆครับ
Market Survey ก่อนก็คือเราก็
อืม
เลือกพืชก่อนฮะใส่กระดาษเลย 20ชนิด
อืม อืม
พอเราเลือก20ชนิดเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเอา Data ทั้งพืชทั้ง20ชนิดนะครับ
อืม
ไปเช็คราคา
อืม
คราวนี้เช็คราคาเนี่ยตอนนี้คือเราสามารถเช็คได้จากทั้งตลาดไทย
อืม
สี่มุมเมืองตลาดสีเมืองพวกนี้ครับซึ่งเป็นตลาดใหญ่ๆทั้งหมด
อืม
ค่ะ
แล้ว Data พวกนี้มันเป็น Data ที่สามารถเช็คย้อนหลังได้10ปีเลยครับ
สุดยอด
โอ้โห
หลังจากได้ Data มาเสร็จปุ๊บเอา Data ทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นกราฟโดยใช้ Excel
อืม อืมอืม
เพราะนั้นเราจะเห็นราคาที่เขาเรียกว่า average price
อื
อืม
ของ10 ปีเลยนะครับ
ม ครับ
สมมุติว่า average price อยู่ที่ประมาณ70บาทเนี่ยครับ
อ่า
อืม
คราวนี้ใน20ชนิดเนี่ยเราก็ดู average price ทุกอย่างเลย
อัน
อืม
ทุกชนิด
ไหนดี
อืม
ใช่พอเรารู้ปุ๊บว่าอันนี้ดีปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกเลยครับผม
ครับ
คราวนี้เวลาเราปลูกเราจะรู้เลยว่าเวลาเราปลูกปุ๊บเนี่ยราคาต่ำสุดของพืชผักตัวเนี้ยมันอยู่เท่านี้
อืม
อ่า
ครับ
คุ้มทุนหรือเปล่าในการที่จะปลูก
เออ
คราวนี้พอเราได้ข้อมูลปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่มันมาจากตลาดต่างๆเนี่ย มันจะมีทั้งแบบรายปีฮะแล้วก็แบบรายเดือน
อืม ครับ
พอเราดึงรายเดือนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นอีกว่าเพราะว่าราคาพืชผักทุกชนิดหรือราคาผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของระฆังคว่ำทั้งหมด
อืม
เราก็จะเห็นราคาที่มันกำลังไต่ขึ้นและราคากำลังไต่ลงใช่
อืม อืม
ซึ่งผักหวานเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเขาจะเริ่มไต่ขึ้นถึงระดับที่เราคิดว่าเนี่ยเป็น average price
อื ม
as say ว่า70บาท
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเห็นราคา70บาทที่ สิงหาคม
เออ
เราก็จะค่อยๆทะยานขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึง
เออ เออ
เก็บสิงหา
เริ่มทำยอดช่วงสิงหาคม
อ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
นี่
จะไม่มีวันขาดทุนเด็ดขาด
ไม่มีวันขาดทุนแน่นอน
ใช่
แล้วสวนเราเนี่ยอายุกี่ปีแล้วครับเดี๋ยวสวนผักหวาน
อันนี้ 8ปีครับ
สวน8 ปีรุ่นหนึ่งสมมติว่าเราปลูกเนี่ย
ใช่ครับ
มันเก็บได้ถึงกี่ปีหรือไปเรื่อยๆเลย
โอ้เป็นร้อยครับผม
เป็นร้อยๆปีเลยเหรอแสดงว่าลงครั้งเดียวเลยนะ
ใช่ผม ใช่ครับ investment ครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็
สุดยอด
เก็บยาวเลย
แล้วทำไมต้องปลูกมะขามเทศไว้
มะขามเทศเป็นไม้พี่เลี้ยงที่ดีที่สุดของผักหวาน
ดีที่สุดเลยเหรอ
ใช่เหตุผลเป็นเพราะว่า
กล้วยก็ไม่ใช่อย่างอื่นก็ไม่ใช่
ไม่ work แคเนี่ยอย่างเงี้ยแคอย่างงี้ก็ได้ครับแต่ปัญหาก็คือถ้าแคเราปลูกเนี่ยครับ
อ่า
เราไม่ได้เงิน
อ่า
เพราะว่าเราเอาดอกแคไปขายมันก็แบบไม่ได้แบบขายได้ราคาสูง
อ่า
แต่ในขณะที่เราปลูกมะขามเทศ
อ่า
เราได้ร่มมะขามเทศเราได้ใบเป็นปุ๋ย
ลมมะขามเทศ ใบปุ๋ย
ใช่แล้วก็ได้ขายฝักมะขามเทศด้วย
คำว่ามันเป็นพี่เลี้ยงมันเลี้ยงกันยังไง
เพราะว่ามะขามเทศเป็นพืชตระกูลถั่วครับ
อ๋อ
พอเป็นพืชตระกูลถั่วปุ๊บปมรากเขาเนี่ยสามารถตรึงไนโตรเจนได้สูงมาก
อ๋อ
แล้วผักหวานอ่ะมันเป็นพืชที่ขายยอดขายใบ มันต้องการแร่ธาตุไนโตรเจนที่สูงกว่าครับผม้
เออ โอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะ
มันต้องไปด้วยกัน
ใช่มันต้องไปด้วยกัน
เออแล้ว
เห็นคุณโยเอาขี้วัวมาโรยนี่คืออะไร
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยครับผักหวานห้ามใช้สารเคมี
เอ อ โอ้โหสุดยอด
เราทำฟาร์มวัวด้วยครับเราก็เลยเอาขี้วัวมาใช้ใช่ครับ
ก็เลยเอาขี้วัวที่เราทำฟาร์มนี่แหละมาใส่
เพราะว่าเราเจอปัญหาคือตอนแรกเราไม่ได้ทำฟาร์มวัวเราเจอปัญหาคือเวลาที่เราซื้อปุ๋ยคอกเนี่ย
ครับ อืม
ถุงหนึ่งนะครับประมาณ25 บาท
ครับ
25 บาทปุ๊บเนี่ยปีหนึ่งต้องใช้ประมาณ 2,000 ถุงเพราะมัน10 ไร่ไร่ละประมาณ200ถุง
อ่า ครับผม ครับ
แอสเซว่าเราต้องลงทุนเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียว
อืม
50,000 บาท ต่อปีนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการอยู่นะครับ
ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าจะเป็น คอนเทนต์ที่หลายท่านสนใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมว่าตลาดเนี่ยยังไปได้อีกไกลไม่มีวันอิ่มหรอก
ใช่ ถูกต้องครับ
เพราะว่าคนปลูกได้น้อยมากผลผลิตก็น้อยมาก
ใช่แก็บหรือช่องว่างระหว่าง demand กับ supply มัน
ครับ
ใช่ไหม
กว้างมากใช่มันกว้างมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครต้องการต้นพันธุ์มีที่ดินอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยว
ไหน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 
พลาดไม่ได้เพราะว่าคนอยากปลูกคงอยากปลูกเยอะดินแบบไหนถึงจะเหมาะกับมันเนี่ยครับ
อะไรอะไร
ผักหวานคือต้องเป็นดินที่น้ำไม่ท่วมครับ
น้ำต้องไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วม
ใช่อย่างเดียวเลยที่เหลือปลูกได้หมด
ก่อนอันดับหนึ่ง จริงเหรอ
ใช่ดินลูกรังดินร่วนดินอะไร
ดินเหนียวได้ไหม
ดินเหนียวไม่ได้เพราะว่าถ้ามันเป็นดินเหนียวแล้วระบายน้ำไม่ดีป
อืมั
นี่ไง
ญหาเลย
นี่ปัญหาคือ
แต่ถ้าเกิดเราปลูกโซนราชบุรีดำเนินสะดวกพวกนี้ที่มันเป็นร่องสวนนะฮะอันนี้ปลูกได้
อืม
แล้วอากาศล่ะ
โอ้
อากาศได้หมด
ร้อนเพชรบุรีได้ไหมเพชรบุรีเอาตรงประเด็นเลย
ใช่ เพชรบุรีนี่มี เขาเรียกลูกค้าผมไปปลูกแปลงใหญ่มากแถวเขาย้อยเลยครับ
เหรอ
เขาย้อยก็ใกล้ๆบ้านคุณ
ไม่พอจะขาย ไม่พอจะขายครับ
เอ๊ดินเขาเป็นยังไง
เอาละสิเดี๋ยว
เป็น
เอ๊ะแล้ว
ไปปรับสนามฟุตบอลออกแล้วกัน
หิน เป็นดินที่เป็นหินครับ
ดินหินยังได้เลยเหรอ
ใช่
ของเรามันเป็นดินทุ่งนาน่ะได้ไหม
ได้ครับผม
ก็ถมจากดินหินนั่นแหละ
ถ้าเป็นทุ่งนาแล้วเป็นนาดอนอ่ะยกล่องอย่างเดียวเลยเพราะว่าเวลาฝนตกปุ๊บนาดอนน้ำจะไม่ขังอยู่แล้ว
อืม เออ
คือเราต้องเข้าใจตัว
แต่มันจะมีความเป็นดินที่บ้านลาดอ่ะมันมีความเป็นดินเหนียวนะ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าดิน
ดินเอียดดินเค็ม
ครับมันจะเป็นประมาณเหมือนดินร่วนปนทรายครับ
ไม่ร่วนเลย
ไม่ร่วนเลย
เหนียวเหนียวเหนียว
เป็นดินเหนียวเลยได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรต้องมีทางระบายน้ำเพราะว่าผักหวานอย่างเงี้ยครับถ้าธรรมชาติของเขาอะ
อ๋อ
เขาชอบขึ้นตามเนินเขา
อ
จอมปลวก
นี่
ืมใช่ใช่
นี่แหละ
หรือเนินดินนั่นแสดงว่าเมื่อฝนตกลงมา
ใช่ใช่
อืม
น้ำจะไหลลงหมดเลย
อื
นั่นแสดงว่า
เออ
ม
พฤติกรรมของเขาไม่ชอบให้น้ำขัง
คือต้องระบายน้ำดี
ใช่ถูกต้องครับ
นี่แหละคือข้อสำคัญเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะต้องดูดินเราหน่อยแหละเนาะ
ลับนะ ทีนี้สัดส่วนของต้นมะขามเทศกับ
อืม
ผักหวานผักหวานถ้าเราปลูกจากต้นกล้าระยะของการปลูกก็คือ2
ผักหวานยังไง
คูณ 1 เมตรแบบนี้ครับระยะระหว่างร่อง2
ครับ
เมตรระยะระหว่างต้น1
อืม
เมตร
อืม
ครับระหว่างที่เราคุยกันนะครับน้องก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ
ใช่
ค่ะ
แล้ว
ได้
<laughs>
นี่ไงฮะนี่ไงเป็นไงฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้เอา
ก็มีเสิร์ฟเครื่องดื่มแล้ว
ถือไว้ค่ะพี่ถือไว้
ครับดื่มเลยเอาจะถือทำไมล่ะครับ
ถือไว้ ถือไว้ก่อนสวยดี
ฮะ
ดูนี่ดูหน้าตาก่อนอุ้ยผู้ชาย
เออ
กินกาแฟส้มแล้วมีดอกอะไรคะเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นดอกไม้ทานได้
เป็นดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้ทาน
ใช่ครับ
อุ้ยดูสิเขา
ได้ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน
มีมูลค่าเพิ่มนะคะ อ่า
นี่ครับผม
เดินมาตรงนี้ค่ะเดินมาตรงนี้ค่ะโอ้ยแขนสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
อ่ะ เชิญครับสาวสวย นี่
โอ้โห แกล้ง ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหนียวนะเนี่ย
เหนียว
เหนียวนะ ครับ
เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวยังไม่ได้คำตอบเลยแล้วต้นมะขาม
อ๋อ
ส่วนตัวมะขามเทศคือระยะที่เหมาะสมคือ6
เทศ
คูณ 4 เมตร
6 คูณ 4
ใช่ครับ6คูณ 4 เมตร
เพราะว่าเขาจะกลางเนาะ
แต่ว่าอันนี้คือที่มาก็คือ season เนี้ยมันจะเป็น season ที่ผมกำลังจะเขาเรียกว่าอะไรแปลงเนี้ยครับกำลังจะเริ่มทำยอดแล้ว
อืม
เราก็จะมีการตัดมะขามเทศสังเกตไหมครับ
เพื่อ
เพื่อให้แสงแดดลง
อ๋อ
ยิ่งแสงลงเยอะเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจะแตก
ยิ่งแตกยอดดีใช่ครับแต่ถ้าตอนที่เราปลูกใหม่ๆเขาต้องการร่ม
อ่า
อื
อืม
70% ต้องเป็นร่มแต่เวลาเราจะทำยอดสลับกันเลยครับแดดต้องลง
ม งั้นมะขามเทศต้องโต อ๋อ
70%เพราะว่าธรรมชาติของผักหวานก็คือถ้าธรรมชาติจริงๆที่เราไม่ได้ทำการแต่งกิ่งเขาให้เขาออกยอดเนี่ยเขาจะเริ่มออกประมาณนี้แหละครับประมาณสัก
อืม
ครับ
ปลายกุมภาหรือต้นมีนาเพราะว่าใบไม้พวกนี้ครับเนี่ยไม้ป่ามันจะร่วงพอร่วงปุ๊บแสงแดดจะส่องลงมาผักหวานก็จะเริ่มแตกตาม
ใช่ใช่ มันจะร่วงใช่ไหมอืม อืม
อันนี้เราส่งไป
ธรรมชาติ
ตลาดไหนบ้างครับเนี่ย
กระจายสินค้า22จังหวัดทั่วประเทศครับ
ว้าว
ใช่
นะครับ
เพราะว่า 300ไร่มันเยอะ
อ่ะ
เยอะเนาะ
ครับผมใช่มันเยอะ
คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะที่ถามแทนชาวบ้านแทนประชาชนแทนผู้ดูนะเพราะว่าใครถ้าสนใจผมว่ามันเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำที่สำคัญคือมันลงครั้งเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เนาะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าต้องการต้นพันธุ์ก็ติดต่อคุณโยได้
ได้ครับผมเข้าติดตามที่เพจสวนคุณโยได้เลยครับ
นะฮะ สวนคุณโยนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ติดตามได้ตอนนี้เราก็จะไปทานอาหารที่เขาเรียกว่าทำการต่อยอด
ครับ
เพราะว่าเมื่อตัวเองปลูกนะครับเขาต่อยอดเป็นร้านอาหารต่อยอดเป็นคาเฟ่ อันนี้ก็สุดยอดอีกเหมือนกัน ไปเลยไหมไปเลยเนาะ
ครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ ครับ
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอายใหญ่เงาเฮาแขนใหญ่สำแขนของอายแซบกว่าเขา บางกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งเงาใหญ่